ทางรีสอร์ทเขาบอกว่าสิมีนกเงือกบินมา ผมก็เลยมาปักหลักนะครับ เพิ่นเขียนว่าเป็นจุดชมนกเงือก อุทยานแห่งชาติ มรดกโลก โอ้ มรดกโลก นะครับ แก่งกระจาน เนี่ยหม้องนี้เป็นจุดชมนกเงือกพะนะ ผมก็สิมาเบิ่งนกเงือกนะ รอซะก่อนชมวิวไป เพิ่นว่ามันสิมานี่ล่ะเพิ่นเอากล้วยไว้เดะ วางกล้วยไว้ ต้องมาเป็นจั่งใดนกเงือกธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงไว้ มาแล้วนี่เห็นบ่ เบิ่งนั่น นั่นล่ะอยู่หั้นล่ะ นั่นนั่น ซูมเข้าไปเบิ่งแหน่เนี่ยหม้องนี้ล่ะเพิ่นเอากล้วยไว้ อันตัวเป็นเป็นเดะนั่น นะตัวดิบดิบ ตัวเป็นเป็นเลยล่ะ ตัวดิบดิบเลยเนี่ยบ่ได้ผูกขาไว้เดะ บินมาจั่นดอกนั่น นกเงือกเด้อนั่นนกเงือกบ่แม่นนกฉลามนกเงือกเอ่อหมายถึงมีหงอนเพิ่นว่านี่ตัวเมียนะแต่ตัวผู้สิหงอนบักใหญ่นะครับ นกเงือก